แม่ก็ทำงานต่อนะครับ FC
เห็นว่าเขาก็เก็บไว้หนึ่งเขาให้กินเด้อ
โอ้ยเห็นเลยขาวโพลงไปหมด เห็นตัวหนังสือเลยนะคะพี่
จัก นาทีแล้ว จักนาที ถึงจักนาทีแล้ว
ยังไม่ได้เป็นชั่วโมงค่อยเพิ่งขึ้นไลฟ์ตอนลุงเรียกพวกเจ้านะ
บอก
มาจ้อนเข้ามา กินแล้วพี่น้องเอ้ย ซอยกันบิบวับบิบวับนี่แล้วเลย
สวัสดีนะคะพี่ทุกท่านนะคะนี่นะคะร่วมด้วย ช่วยกันนะคะพี่
หมอก็ได้เฮ็ดละ
ร่วมด้วยช่วยกันทุกคนเลยนะ
แม่ก็ได้เนาะ
โอ้สตอรี่บอกว่าเขาเป็นโรคมหาลูกมหาเศรษฐีนะมาทำแบบนี้ได้ไง
สวัสดีนะคะ FC ที่รักทุกท่านนะคะ โอ้โหเราก็ซ้อมไว้นะ เกิดเราได้ผัว100 ล้านเราก็จะต้องมาคุมงานคนแบบนี้นะ เสือ ถ้าเกิดได้ผัว100 ล้านนี่ต้องดูแลคนสวนอย่างนี้นะ เราต้องฝึกไว้ก่อนว่าต้องทำยังไง โอ้โหเดี๋ยวจะเล็งเสือละคนแรก เอาปริญญานี่แหละไปเป็นคนสวนเนี่ย ดาด้าไม่ไหวแล้ว
นะคะ FC เราจะไปทำให้
ในที่สุดก็สำเร็จแล้วนะฝั่งนี้เหลือฝั่งนู้น ฝั่งนี้สำเร็จแล้วเหลือฝั่งนู้น เราจะไปข้างหน้าองค์ปู่นะ FC ที่หนึ่ง หน้าองค์ปู่ยังไม่ได้ปลูก ใช่รอบองค์ปู่เลยแต่ว่าลุงให้ไปทางนี้ก่อน
แล้วก็เราจะไปปลูกดาวเรืองด้านหน้า ดาวเรืองที่วางอยู่ตรงนั้นเด้
เย้ ในที่สุดก็สำเร็จแล้วมองนี่
ย้าย
ย้ายไปทางหน้านะคะย้ายไปฝั่งหน้านะคะตอนนี้
เอาเสร็จแล้วนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ FC เดี๋ยวเราพาดูนะฮะ
ไปฝั่งหน้าต่อ
นี้นะครับ บริเวณส่วนหาง
เห็นแล้วตรงนี้ ยังไม่ถึง
อ๋อ
เดี๋ยวไปต่ออีกจุดนะครับ FC
ด้านหน้าก็จะเปลี่ยนเป็นดาวเรืองนะคะ
ฝั่งนี้สำเร็จแล้ว
ด้วยช่วยกันผมด้วย
จบไปแล้วหนึ่งเพลงเพลงที่สองกำลังขึ้นนะคะ FC นะคะ
เปิดจังไหนล่ะนะ
เขาปิดทางนู้นหรือเปล่าอ๋อ เขาปิดทางนู้นแล้ว
ซ้าย ซ้าย
บอก
รถเลยลุงให้รถเลยลุงให้รถน้ำ
ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ
อะไรเนี่ย
นี่ไงสายยางอยู่นี่
โอ้ค่อยปล่อยมาประมาณ10 ปีแล้วตัวนี้นะ
ขาวนะ
ปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำใส่แปลงมะลิแน
ขาวแล้วมันถึงเจ็บ
ไปใช่แส ใช่นี่บ่
จุดหน้าจนถึงตรงกลางที่ลุงรถไว้น่ะ
โอ้หมุนได้ หมุนได้
มันหมุนได้
หมุน หมุน
หมุนมันก็กระจายพุ่งออก
หมุน
โอ้ปิดทั้งนี้แล้วเขาปิดทั้งพี่แล้ว มันน้ำค่าสายซื่อๆ เออนั่นได้เขาเปิดให้แล้วหุ่นเขาเปิดให้แล้ว บานุเปิดให้แล้วนั่น
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่าน
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะก็เหลือแต่รอรดน้ำนะคะตอนนี้นะคะ
ข้างหลังเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปปลูกดอกดาวเรืองด้านหน้านะคะ
ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราปลูก
เอาแล้วแล้ว
ดอกมะลิด้านหลังองค์ปู่
แล้วฟังนี่เหลือฟังพุ่น
ดาวเรือง ไป
แล้วเราย้ายไปฝั่งนู้นต่อ
ยาย แอนอ่านไลน์ด้วยนะค่ะป้าเดี๋ยวค่อยอ่าน
ความแมวนะฮะ ความสามัคคี
มาเด้อมาเด้อ
สู้งานลุงพล ยูทูบเบอร์ทุกคน ช่วยกัน ร่วมแรงร่วมใจ
พี่ยาวสวัสดีค่ะ
โดนน้ำมาไป
โอ้ขอบคุณป้าที่ซื้อขนมให้แอดมินน้อยขอบคุณมากค่ะ
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคุณผู้ชมนะฮะเวลามันเหนื่อยมันก็
ไป
เพลียเนาะมัน
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนแล้วเราจะย้ายไปข้างหน้านะทุกคนนะ
ตาก็ภาพมัวนะฮะมองหน้าจอไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
FC การไล่นี้จะป้าที่บ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ให้โดดมาช่องเสือพาไป
เดี๋ยวเราก็จะย้ายไป
เดี๋ยวไปส่งเสือพา
เสือเพิ่งขึ้นไลฟ์
ข้างหน้านะคะทุกค
ไปค่ะ
น
เสือเพิ่งขึ้นไลฟ์
โอ้
ไอ้มันด้านหมดเหลืองๆนั่นเด้อโอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมขี้ฝุ่นมันเยอะจังกับโทรศัพท์
ไม่สบายอย่าหักโหมเลย
เดี๋ยวเจ้าก็
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
ผมเจ็บคอ โอ้ผมไม่ไหวแล้ว
อะไร
คนหล่อรดน้ำคงจะสวยนะ
ไม่ไหวแล้วก็
นะคะ แถบนี้คงจะสวยดีนะออกดอกดีมากเลยนะคนหล่อรดนะ อย่าลืมมารดนะตอนเช้าอะนะ
เดี๋ยวทำคลิปให้แม่
ฮะ
ก่อน
เช้าเห็น
สวัสดี FC ทุกคนค่ะอยู่กับสมุนไพรนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะย้ายไปด้านหน้านะคะตอนนี้ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะรอพรุ่งนี้อีก เราก็จะทำเรื่อยๆจนจะถึงวันที่8นะคะ
ที่จริงผมเป็นลูกมหาเศรษฐี
ใช่ไหม
ใช่ผมบอก
หนังเขามีวันไหนนะยายหมอน
ฮะ
หนังเขามีวันไหน
หนังมีตั้งแต่วันที่3นะคะ FC นะคะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ค่อยบอก FC วันที่5
ไม่ใช่ค่ะมีตั้งแต่วันที่3มาละ2เรื่องนะคะ
เหรอ
เอาเสื่อมาปูนอนได้เลยพี่อนุวัฒน์บอกแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะ
เตรียมเสื่อมันนอนได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะวันละ 2 เรื่อง
3 ถึง 15
3ถึงวันที่เท่าไหร่นะ
15 13 วัน
พี่อนุวัฒน์บอกเมื่อกี้ว่าวันที่3เริ่มฉาย วันละ2เรื่องนะคะ
ฉายเรื่องอะไรมั่ง
แล้วแต่
ฉายเรื่องเสือพาไปวันแรก แล้วก็ วันที่2ความจริงก็ดีนะเอาคลิปพวกเรามาฉายเนาะ
กลางแปลงเลยนะคะ
รักจำปาดง
จริงนะ เอาคลิปพวกเราไปฉายให้ดูก็ดีนะ
หนังกลางแปลงย้อนยุคสมัยที่เรากำลังเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนยายเด็กๆนะคะมีเงินบาทหนึ่งถึงจะได้เข้าไปดูนะคะ2 บาทถึงจะได้เข้าเข้ายายก็ไม่ได้ว้าวนะคะแต่ก่อนนะคะ <laughs> ไม่มีเงินไปจ้างนะคะ2 บาทไม่มียายก็มุดเปิดผ้ามุดเข้าไปเลย เขาล้อมผ้าเนาะสมัยแต่ก่อน ล้อมผ้า5 บาทตอนโตแล้วนะ5 บาทตอนโตแล้ว ตอนเด็กๆเนี่ย
ลุงเขาจะให้ปลูกตอนนี้หรือเปล่า
อืม เดี๋ยวให้เพิ่นก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวก่อนให้เพิ่นก่อนแป๊บนึง ไปในบ้านไปถามลุงก่อนไป ไป
เพราะว่าวันนี้พี่อนุวัฒน์เดินทางไปเอาใบอนุญาตขอใช้เครื่องเสียงแล้วนะคะ เขาออกให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบอนุญาตใช้เครื่องเสียง เพราะว่ามันมีตั้งแต่วันที่ 3 แล้ว ก็เลยต้องรีบไปเอา เพราะว่าหนังฉายตั้งแต่วันที่ 3 ฉายทั้งหมด 9 วันนะคะ
ไม่ใช่ 13 วันเหรอ
ฮะ กี่วันนะ
13 วัน
ฮะ
หนังฉาย 13
13 วันเหรอ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 3 วันละสองเรื่อง เห็นแกบอกแล้วเมื่อกี้ วันละสองเรื่อง
ย้ายคุณผู้ชมนะฮะ เราย้ายไปฝั่งโน้นต่อ
ไป ไป ขนของ ขนของ ขนของไปเรื่อย จะเอาแต่กล้องไป
อันนี้ก็สองคนน่ะไปใส่เอาปุ๋ยไปนั่ง เอาปุ๋ยไปนั่งเด้อ
ไป เดี๋ยวเราก็ย้าย พี่น้องก็ย้าย
สามถุงเจ๊จัด
เออ เทเชื่อเลยเลยเนาะ
เทหมดเลย
ครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ
โอ้ จะมันได้หลาย
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม
จักเขาละเบิ่งบ่เบิ่ง
เออ เอาละ เบิ่งอยู่ดอก